กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงที่ 2 รายการค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะมาพูดคุยกันนะคะแบบเจาะลึกเลยเกี่ยวกับสุขภาพเส้นผมค่ะและตอนนี้นะคะแขกผู้เชี่ยวชาญของเรานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะยินดีต้อนรับนะคะอาจารย์ธันยวัฒน์
ค่ะ อืม
สนิทวงศ์ ณ อยุธยาค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธัญวัฒน์
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะต้องเริ่มต้นถามเลยว่าเส้นผมเนี่ยบางทีบางคนมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเส้นผมเนี่ยเขาเรียกว่าส่งเสริมความสวยงามทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อืม ค่ะ อืม ถูกต้อง
แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องเส้นผมเนี่ย
ค่ะ
ความเป็นคนเนี่ยทุกคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเกิดมาพร้อมกับเส้นผม
อ่
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราก็จะมีการปรุงแต่ง
า ค่ะ
ค่ะ
มีความสวยความงามขึ้นมาถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ดังนั้น เราก็ดัดแปลงซะ
อืม
เส้นผมธรรมดาที่มันรกรุงรัง
ค่ะ
เราก็เอามาทำเป็นให้สวยงาม
ตัดเติมเสริมแต่ง
อืม
ถูกต้องเมื่อไก่
อืม
ค่ะ
งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ค่ะ
อืม
เห็นหรือยังว่ามนุษย์เราก็จะใช้สิ่งที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยเอามา
อืม
เสริมบุคลิก
ค่ะ
นะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นความงามไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ก็ จำเป็น
จำเป็นที่
จำเป็นนะ
ถูกต้อง
ต้องมีค่ะ
แต่พูดถึงเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าผมเนี่ยต้องแบบสวยงามสุขภาพดีเลยอยากทราบค่ะว่าสุขภาพดีของผมเราเนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์
อืม
ผมสุขภาพดีนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเส้นเราพูดถึงเส้นผมล้วน
อืม
ค่ะ
อืม
ๆมันไม่ถูกต้องนะ
อ๋อ
ถูกไหม
อ๋อเหรอ
เราต้องพูดทั้งเส้นผมแล้วก็รากผม
อ๋อมันไม่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ส่วนเดียวกันเหรอคะอาจารย์
อ๋อลงลึกไปกว่านั้น
มันเป็นส่วนเดียวกันแต่มันเป็นสองสิ่งที่เราต้องดูแลคู่กัน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเส้นผมดีดีตัวเรือนผมตัวเส้นผมเนี่ยดีอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไง มันหลุดไหมฮะ
หล
อ๋อมันหลุด
หลุดได้
ุด
ร่วงง่ายนะ
ไหม
อ๋อคือรากผมก็ต้องแข็งแรงด้วย
ถูกไหม รากผมก็ต้องแข็งแรง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวพันกันหมดในองค์รวมทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคำว่าผมสุขภาพดีเนี่ยถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าค่ะอาจารย์คะเราสามารถบอกได้ไหมคะว่าหนึ่งต้องเงา
อืม อืม อ๋อ
แน่นอนเลย
สองต้องดำเกี่ยวไหม
ต้องดำมาก
ใช่ลองดูภาพนี้
หรือยังไงคะ
อ่ะภาพนี้อ่ะพี่มดถือ
เดี๋ยวมดลองถือให้คุณผู้ชมดูค่ะ
นะครับ
สวยเกินอ่ะภาพเนี้ย
เห็นไหมฮะ
สวยมาก
ผมสวยมาก
ใช่ อันนี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยพอเห็นภาพนี้อย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเนี่ยฉันอยากได้ผมอย่างนี้
อืม จริงค่ะอาจารย์
ถูกไหม นะครับใช่
ดูมีน้ำหนัก
ค่ะ
เงางามด้วยอืม
เนี่ยเราจะเกิดการเปรียบเทียบละ
ค่ะ
ว่าผมของเธอสวยกว่าผมของฉันผมของฉัน
อืม
แย่กว่าผมของเธอ
ค่ะ
นะฮะนี่ก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันมีการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราอยากนะ
จริงค่ะ
อ
เ
ค่ะ
ืม
ราต้องการเป็นเหมือนเขาแต่ครั้นี้เนี่ยธรรมชาติของคนเราเนี่ย มันก็เราต้องยอมรับความเป็นจริงที่พ่อแม่ให้มา
ค่ะ
อืม
อืม
ถูกไหมพ่อแม่เราให้มาอย่างนี้
ค่ะ
นั่นคือสิ่งสภาพที่ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
ที่แต่ละคนเนี่ยพึงมี
ค่ะ
คนอื่นเขาก็มีสวยสู้เราไม่ได้
อืม ค่ะ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นแล้วคือคิดซะอย่างนี้ใน
ค่ะ
ค่ะ
แง่บวกนะครับแล้วก็คิดว่าโอเคเรามีอย่างเงี้ยเส้นผมเราเป็นอย่างเนี้ยนะ
ค่ะ
เราสวยที่สุดในสภาพเส้นผมอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้เราก็ มีมาตรฐานในการที่จะ
ดูแลเขาอา
พิจารณานะในการที่จะพิจารณาในการที่จะดูแลว่าไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันสวยอย่างที่เราเป็น
อ
อืมคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคำว่าสุขภาพดีเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันก็มี
ื ม ถึงว่า
limit ของ
แตกต่างกัน
ถูก
ตัวเองด้วยเพราะ
นะ
ใช่
ว่าแต่ละ
อืม
ใช่
คนเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเป็นกรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่ให้มาเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นยังไงก็เป็นอย่าง
คำว่าสวยสุขภาพดีของแต่ละคนเนี่ยมีข้อจำกัดที่เราจะดูแลไปแต่ละแบบ
ใช่ใช่เราต้องคือจริงๆเราต้องเข้ามาดูตัวของเราถูกไหมครับว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรามีอะไร
ค่ะ
แล้วเราเกิดมาพร้อมอะไรเรามีอะไรที่เป็นจุดดีนะ
ค่ะ
อืม
แต่พอเรามีจุดดีเนี่ยเราก็จะพอมีคำว่าดีขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องมีหาจุดด้อยมาว่ารู้สึกว่าเราดีขึ้น
อา
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราก็คือจริงๆแล้วอยากจะให้สนใจว่าเรามาดู
ค่ะ
สุขภาพของเรา
ค่ะ
ให้ดีที่สุดเท่าที่เราเป็น
ค่ะถ้าอย่างนั้นสมมุติว่าเราเนี่ยจะมีวิธีการดูแลสุขภาพเส้นผมเราต้องมาทำความรู้จักกับเขาก่อน
ค่ะ อ๋อ
ใช่
โครงสร้างเส้นผมอย่างนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ความรู้เรามาเบื้องต้นแล้วเนี่ยคือต้องมีเรือนผมและมีรากผม
อืม ค่ะ ที่แข็งแรง
คราวนี้โครงสร้างอย่างอื่นที่เราจะต้องรู้จักที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเส้นผมเนี่ยค่ะอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้าง
ครับอันนี้ก่อนที่จะพูดถึงโครงสร้างล้วนๆนะครับเราคงจะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมาดูตอบคำถามเมื่อกี้นี้ก่อนว่าไอ้ที่ผมบอกว่าเส้นผมเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีเส้นผมโดดๆมันจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีรากผม
ค่ะ
อืม
เราเรียกว่ารากผมและลำผมคือเส้นผม
โอ้
ที
ค่ะ
ค่ะ
่เป็นองค์ประกอบทั้งสองอย่างนะ
ค่ะ
อารูปนี้เลยค่ะ
ครับ ดูรูปนี้นะ
ค่ะ
อืม
ครับส่วนช่วงนี้เนี่ยช่วงตรง
ค่ะ
รากผมเนี่ยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือส่วนช่วงนี้ส่วนรำผมก็คือส่วนที่เราเอามา
อาจารย์ อืม
งอกออกมาอา
จับเอางอกออกมาจากหนังศีรษะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะนั้นเราก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้และก็อีกอย่างหนึ่งที่จะข้ามไปไม่ได้เลยก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่ามาตรฐานของเส้นผมที่เกล็ดผมที่ดูดีเนี่ยที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แข็งแรง
ค่ะ
ที่มาตรฐานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
อันนี้คือคำว่าเกล็ดผมนะคะอาจารย์
โอ้ อันนี้ดีเลยนะคะอาจารย์เออ
ครับอันนี้คือสิ่งที่เราขยายขึ้นมาเส้นผมที่ดีสุขภาพดีนะครับขยายขึ้นมามันจะเป็นเกล็ดผมนะครับเหมือนกับเบื้องมุงหลังคาหรือเกล็ดปลา
อืม
มันจะเรียงกันเป็นชั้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 นขึ้นไป
ค่ะ
มันก็จะเสมอกันจะเรียบเนียนสวยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นในทิศทางเดียวกันนะ
ค่ะ
อันนี้เลย
ครับ
หมายความว่าเรือนผมของเราเนี่ยจะประกอบด้วยเกล็ดผมที่คล้ายๆกับกระเบื้องมุงหลัง้คา
นะ โอ เพิ่งรู้นะ
ครับครับถ้ามันเกล็ดผมมันดีมันเรียบเรียงเหมือนกับเรียงหลังคาดีมันก็หลังคามันก็สวย
นะเออ ค่ะ มันก็ smooth ใช่
แข็งแรง
มันก็ smooth
ไหมคะอื
ด้วยอืม
แล้วมันก็
ม
นะฮะมันก็จะทำให้ เรียกว่าอะไรการปกป้องของเส้นผมเนี่ยจะดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เรามาดูนิดหนึ่งนี่คือ
อานะ
ค่ะ
ตัว รากผมกับลำผมให้ละเอียดขึ้น
อืม
อืม
นิดหนึ่งนะครับ
เห็นชัดขึ้นเลยอันนี้
ค่ะ
ชัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เส้นผมเนี่ยเห็นไหมครับว่า มันจะมีรากผมแล้วก็มีสีแดงๆเนี่ยคือ
มีราก
เส้นเลือดฝอย
เส้นเลือด
เส้นเลือด
นะ
เหรอคะเส้นเลือด
ฝอยอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับใช่
ฝอยใช่ไหมค
อาจารย์
เส้นเลือดนะครับที่
ะ
อืม
ก็เข้ามาหล่อเลี้ยงนะครับขอโทษทีมันจะ
ค่ะ
ค่ะ
หล่อเลี้ยงเส้นผมนะครับ ไอ้เลือดที่เราจะหล่อเลี้ยงเส้นผมเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้รากผมเนี่ยแข็งแรง
อ๋อ
ค่ะ
นอกจากทำให้เส้นผมเติบโตแล้วเนี่ยไอ้ตัวทำให้แข็งแรงก็คือองค์ประกอบทั้งหมดเลย
อื
ค่ะ
ที่ตั้งแต่แรกมาเราจะพูดว่าทุกอย่างต้องเป็นองค์ประกอบองค์รวมหมด
ม ค่ะ
อ๋
ถูกไหมครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ
อ
เส้นผมดีอย่างเดียวรากผมไม่ดีหรือรากผมดีอย่างเดียวแต่ไม่มีเส้นผม
ก็ไม่ได
เออก็ไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้
้
นะต้องคู่กันนะ
อันนี้เหมือนต้นไม้เลยค่ะ
ครับ
เออ
อาจารย์
ครับ
จริง
เหมือนว่าเราก็ต้องมีดินที่อุดมสมบูรณ์รากก็จะดูดขึ้นไปเลี้ยง
ดูแลกิ่งก้านสาข
ใช่
ต้นไม้แบบ
า
แต่มีอยู่หนึ่งอย่างเท่านั้นเองที่ผมไม่เหมือนกับต้นไม้
นี้ ค่ะ
หืม
ค่ะ
คือ เส้นผมเราเนี่ยมันจะโตจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อ๋อ
นะครับเซลล์ใหม่เนี่ยข้างล่างเนี่ย
จะดันขึ้นมา
มันจะผลักเซลล์เก่าขึ้นแต่ถ้าต้นไม้มัน
อ๋อ ค่ะ
มันจะแตกดอกข้างบน
จะออกแตกยอด
อืม
ค่ะโอเค
มันจะแตกตรงปลาย
อ่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเส้นผมคนเรามันจะแตกต่างจากต้นไม้
า ดันจากข้างล่างขึ้นไป
ล่างขึ้น
ใช่
นะคะเออ
เซลล์ใหม่จะผลักเซลล์เก่าขึ้น
อืม โอ้
ค่ะ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอออกพ้นจากผิวหนังแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่มีเส้นประสาท
อืม
เข้าไปอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่าบริเวณรากผมเนี่ยจะมีเส้นประสาทคอยอยู่
ค่ะ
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 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาถอนผมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเจ็บ
เออ
อ่า
นะครับจะ
เวลามีคน
เวลามี
รู้สึก
สะกิด
คนดึง
ครับ
นะเจ็บ
นะเออ
แต่ถ้า
นะเออ
ค่ะ
ตัดผม
ไม่เจ็บ
ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บเพราะว่าเส้นประสาทไม่ได้ไปอยู่ใน
ใน
อ๋ออย่างนี้
ลำผม
เส้นผมของเราด้วย
นี่เองค่ะ
ใช่
โอเค
คราวนี้เรารู้จักรากผมละ
ไปแล้ว
ตรงเส้นผมล่ะคะอาจารย์มันมีโครงสร้างอย่างไรคะ
ครับเส้นผมนะครับอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
นะฮะเมื่อกี้นี้เนี่ยก็นี่
โอ้โหมัน
เอ้ยมัน
คือเกล็ด
ผ่าได้อย่างนี้
แบบ
ผม
เลยใช่ไหมคะอาจารย์
มันซูมขนาดนี้เลยนะคะ
เรา ตัดขึ้นมานะครับว่าเนี่ยไอ้ตรงวงกลมข้างนอกเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเกล็ดผมภายนอก
ค่ะ ค่ะ เกล็ดผมเมื่อกี้ที่อาจารย์อธิบายให้เราฟังว่า
เก็บผม
ครับมันจะเป็น
มันจะต้องเรียบ
เรียงกันเป็นเหมือนกระ
กระเบื้องมุงหลังคานะครับ
ค่ะ
เบื้อง
ซ้อนกันอยู่หลายๆชั้น
ค่ะ
นะครับ เนี่ยความแข็งแรงหรืออะไรอะไรก็ตามทางกายภาพเนี่ยเกล็ดผมเนี่ย สำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเกล็ดผมเนี่ย มันมีคำนิยามว่าเกล็ดผมเนี่ยสามารถที่จะเปิดและปิดได้
อืมเหมือนประตู
อืม
ครับเปิดและปิดได้ผมเปียกเนี่ยเกล็ดผมมันจะเปิด
อ๋
อื
พอผม
ม
อ
แห้งเกล็ดผมจะปิด
ค่ะ
อืม
ผมถูกอะไรที่เป็นด่างเกล็ดผมจะเปิด
ค่ะ
อืม
ผมถูกอะไรที่เป็นกรดเกล็ดผมจะปิด
อืม
ผมถูกความร้อนเกล็ดผมเปิดผมถูกความเย็นเกล็ดผมปิด
เกล็ดผมปิด
ปิด
นี่คือคุณสมบัติของเกล็ดผม
ค่ะ
แล้วขึ้นอยู่กับความแรงของกรดและด่างด้วย
อ่า
อื ม
นะครับ
ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของสิ่งที่มากระตุ้นด้วย
ค่ะ ที่เราทำด้วย
ใช่ที่จะกระทบกับเส้นกับเกล็ดผมเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเกล็ดผมมันมีความสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอยู่ดีๆมันจะซีลปิดกันหมดทั้งเส้นเลย นะเราก็ไม่สามารถจะเปิดประตูเกล็ดผมเข้าทำอะไรข้างในเส้นผมได้
อ
คือโดยปกืติเนี่ยมันจะต้องเปิดและปิด
ม
โดยธรรมชาติ
คือหมายความว่าเปิดก็มีประโยชน์ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์
ธรรมชาติที่โดนใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมคะปิดก็มีประโยชน์ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าต้องเปิดและปิดให้ถูกเวลา
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับว่านี่คือจำจังหวะจากโคนของเขา
ใช้คำนี้ถูกไหมคะอา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับว่าชีวิตประจำวันเราเป็นยังไงเส้นผมถูก
อืม
โดนอะไรบ้าง
อย่างเช่นเส้นผมเราสระผมเราผมเปียกใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องการที่จะสระผมแชมพูก็จะเข้าไปเปิดเกล็ดผมนิดหน่อย
อื
อื
แล้วก็ชะล้าง
ม
ม
สิ่งสกปรกต่างๆนานา
อ๋อ
อ๋อ
แชมพูบางชนิดก็อาจจะเปิด เกล็ดผมค่อนข้างมากใช่เพราะ
เยอะอืม
อืม
ฉะนั้นเวลาเราใช้แชมพูซึ่งแบบว่าเราไม่มั่นใจอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะใช้แชมพูซึ่ง ไปเปิดเกล็ดผมมากๆพอเปิดมากๆบ่อยๆมันก็จะไปดึงเอาความแห้งความอะไรต่ออะไรขึ้น
ระเหยออก
โอ้มันก็ไม่
มา
มานะเอ
ดีนะ
ออกมา
อ
กับแชมพูนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเห็นบอกว่าเห็นไหมเราที่ว่าเวลาเรามีแชมพูแล้วเราก็ต้องตามด้วยครีมนวด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะครีมนวดเนี่ยมันจะเป็นตัวประสมานเกล็ดผม
ค่ะ
อืมคือ
นะ
อ๋อ
เขามี
หลังจาก
เข้าใจ
วิแบบเขามี
แชมพู
แล้ว
วิธีการมีขั้นตอนของ
ใ
อืม
เขานะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำ
สะ เออจริง
ช่ใช่เพราะฉะนั้นก็มีเหตุมีผลสอดคล้องกันไง
อ้อ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะโครงสร้างของผมเช่นอย่างน้องมิ้นอย่างเงี้ย
ค่ะแต่พูดอืม อุ้ยตายแล้ว
น้องมิ้นเป็นผมคนผมเล็กมาผมลีบมาผมแบนหรือเป็นคน
เส้นเป็นคนเวลาไปตัดผมเขาบอกเป็นคนผมเส้นใหญ่
อ๋อเหรอ
เป็นผมเส้นใหญ่
โอเค
เออทีนี้เราอยากทราบค่ะว่าจริงๆแล้วเส้นผมของเราเนี่ยแบ่งได้กี่แบบใช่ไหมพี่มดอยากทราบอย่าง
<chuckles> เอ
ใช่
อ
นี้ใช่ไหม
ใช่อัน
หลายแบบนะ
คืออย่างของหนูเขาบอกว่าผมหนาใหญ่ด้วยแบบเละเทะไปหมด
ผมเออ
มันก็มีคำนิยามต่างๆนานานะครับมากมายเนี่ยแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้พ้นไปจาก
ค่ะ
กฎเกณฑ์ที่ พวกเราเนี่ยสร้างขึ้นมาลองเช่น
ค่ะ
ค่ะ
ดูในรูปนี้นะ
ค่ะ
อืม
ครับ ก็ให้ดูสังเกตดูนิดหนึ่งนะครับว่าอันนี้ผมเส้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
โอ้
นะฮะผมอันนี้ผมเส้นใหญ่นะครับอันนี้เส้นปานกลาง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ผมเส้นเล็ก เห็น
อืม
อืม
ไหมครับคราวนี้เนี่ยนอกจากผมเส้นใหญ่เส้นปานกลางและผมเส้นเล็กแล้วเนี่ย รูปร่างของเส้นผม ก็ต้องมีแตกออกเป็นหลายๆประเภทด้วย
อืม
อืม
โอเคเส้นใหญ่นะฮะเป็นคลื่น
ค่ะ
ก็คือรูปตรงนี้
เป็นคลื่น
นะครับเส้นใหญ่ ผมหยิกผมหยักศกนะก็เป็นลักษณะนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เส้นใหญ่ ผม
หยิกหย่อย
หยิกหยอยก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับมันจะแยกย่อยออกไป
โมโห ค่ะ
ได้ไปอีกมีอีกหลายแบบ
มันแบบ
เพราะ
อีก
ว่า
ฉะนั้น4 3 ก็ 12แบบ
เยอะมาก อุ้ยตายแล
เออ
โดยหลัก้การ
ว
สิบโอ
12แบบนะ
อันนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมเสียถูกไหมอาจารย์
อันนี้เป็นธรรมชาติทุกคนในโลกนี้เนี่ยในโลกเลยเกิดมาจะอยู่ในโดย
ที่เกิดมาใช่ไหมคะอืม
12แบบนี้
อันใดอัน
คร่าวๆ12
แหละ
นึงนี่
แบบอัน
ประมาณ
แหละ
นี้ใช่
นี้หรือว่าอาจจะแบบตรงเรียบเลย
อืม
ตรงเลย
อืม
อยู่ในขั้นบนอ๋
ก็คืออันแรกใช่ครับ
ค่ะ
อ เออซึ่งแต่ละอย่างมีการดูแลแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
เป็นอย่างงี้นี่เอง อืม
โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับโดยเนื้อแท้ของเส้นผมเลยเนี่ยมันก็
ค่ะ
จะมีองค์ประกอบ คล้ายๆกันหมด
หลักการดูแลหลักๆเลยดีกว่าค่ะอาจารย์ว่าหลักการดูแลเส้นผมของเราเนี่ยเราควรทำอย่างไรบ้างคะ
อืม อืม ยังไง
ครับการดูแลเส้นผมนะเราบอกว่าเราแบ่งผมเป็นสองส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกว่า ลำผมคือตัวเรือนผมที่ออกมาจากหนังศีรษะเรากับราก
อืม ค่ะ
รากผมค่ะ
ผม ที่อยู่ภายในหนังศีรษะถูก
ค่ะ
ค่ะ
ไหมแล้วคราวนี้เราจะเอาตัวไหนก่อนดี
เอาเป็นรากก่อนมานี่
อารากเลยดีกว่า
โอเคแน่นอน
เออทุกอย่าง
อย่างลึก
ราก
รากผมนี่
มาก
ถูก
ต้องแข็ง
เกิดมาจา
เรา
แรง
กราก
ต้องเริ่มตั้งแต่รากผม
อ่าค่ะ
อืม
ใช่ถูกต้องครับ รากผมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
อืม
ถ้าปราศจากรากผมลำผมก็ไม่มี
ผมไม่ขึ้นน่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหม ที่ผมพูดคำว่าลำผมเนี่ยมันเป็นศัพท์เทคนิคศัพท์
ค่ะ
ค่ะ
วิชาการนะส่วนใหญ่เราจะบอกว่า
อืม
เส้นผมใช่ไหมคะ
เส้นผมหรือเรือนผมถูกไหมฮะเรือนผมก็คือเส้นผมทั้งหมดที่เราเห็น
ค่ะ ผมอะ <chuckles> ที่
ค่ะผมเนี่ยจับได้
ผมที่เรา
เราจับ
เนี่ย
กำมาจับกำได้อย่างนี้แต่ทำวิชาการเราก็จะบอกว่าลำผมนะ
ได้เนี่ย ค่ะ
อืม
ครับอันนี้อาจจะใช้ศัพท์สองอย่างนะฮะก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ อืมได้ค่ะ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้เรา
ดูแลรากผม
รากผมแน่นอนรากผมเมื่อเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับ
โอ
อืม
เนื้อ้ถูกไหมคะเพราะมันอยู่
ค่ะ
เออเป็นเรื่อง
ข้างในหนังศีรษะ
เป็นเรื่องข้างใน
ภายใน
ใช่เพราะ
เนี่ย
เออ
ฉะนั้นอาหารต้องทานให้ครบ5
อ๋
โอ้โ
หมู่
อ
ฮชัดเลย
ทุกธรรมชาติเลยอันนี้เป็นธรรมชาติที่เราต้องทาน
เออธรรมชาตินะ
แบบเป็นหลักสุขภาพดีแต่แรก
ไม่แต่บางคนไม่คิดไงคือบางคนคิดแค่ว่าเอ้ยทานอาหารครบ5หมู่ได้สุขภาพแข็งแรงแต่จริงๆมันคือ
อืม ทั้งองค์รวมเลยนะ
สืบเนื่องไปถึงรากผมด้วย
มันสืบเนื่องไปทั้งกายภาพ
ค่ะ
ค่ะ
นะองคาพยพของ
อืม ของร่างกายเรา
กายเราทั้งหมดเลย
ค่ะอ้อ
อืม
นะครับแต่คืนนี้เนี่ยต้องถามต่อไปว่าถ้าเส้นผมแข็งแรงเนี่ยมันก็ต้องมี amino acid
อืม
อืมกรดอะมิโน acid
ต้องถามว่าเอ๊ะ amino acid มันเป็นอะไรคะอาจารย์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
โปรตีน
มันก็คือโปรตีน
อืม
ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทานอาหารครบหมู่นะแล้วก็ทานทุกอย่างเนี่ยครบ5หมู่แล้วเนี่ยโปรตีนเราได้ปริมาณครบถ้วนต่างๆนานานะเราก็จะได้โปรตีนที่เป็น
ครบถ้วนค่ะ
amino acid ครบทุกๆชนิด
อื
อืมมันก็จะเข้าไป
ม 5
นะครับ
บำรุงรากผม
หมู่นะอืม
ใช่ นะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่ดีถูกต้องครบ5หมู่ออกกำลังกาย
อืม
นะดูแลทำความสะอาดผิวหนังถูก
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็เชื่อมต่อแล้วก็
ค่ะ
มันกระทบซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมันก็ทำให้รากผมเนี่ยดี
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
อะไรที่ทำลายรากผมบ้างคะ
รากผมอืม เออ
แน่นอนการทานอาหารที่ไม่ดี
อืม
โอ้
ถูกไหมการไม่รักษาความสะอาดอนามัยส่วนตัว
ของมันอืม
ค่ะ
ไม่สระผมเลย
ซกมกเออ
เออ
ใช่ลักษณะเหล่านี้เนี่ยมันอย่างเช่นว่าบางที่ว่าหวีผมก็หวีเนี่ยไม่เคยล้างเลย
โอ้โฮชัดเลยค่ะ
ถูกไหมครับ
โชคดีฉันไม่เคยหวี
เออ ใช้มือสางเอาใช่ป่ะพี่มดเออ
ค่ะ
อ๋อใช้มือสางเอามือสะอาดไหม
โอ้
เออนี่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก
เอา
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอเคนะครับเราก็โอเคหวีเราก็
นะ
ทำให้สะอาด
ทำความสะอาดให้ดี
ค่ะ
บ่อยๆนะครับเพราะว่าเราใช้ของเราเองเราอย่า
ค่ะ
ค่ะ
ไปเที่ยวฉกฉวยใช้ของชาวบ้านเขาแล้วมาหวีอะไรก็ได้อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราคิดว่า อันนี้มีเหตุผลไหมครับหวีอะไรก็ได้เนี่ย
หืม
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ดิ
มันต้องแล้วแต่เนาะ
มันเป็นอนามัยส่วน
เออ
อืม
ตัวไงถูกไหม
ค่ะ
แล้วแต่คน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการติดเชื้อ จากสิ่งที่เราไม่คาดคิดอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้หนังศีรษะทำให้เกิดราทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียเกิดการ
อืม
อืม
ติดเชื้อขึ้นแล้วมันก็ลามสู่รากผม
ค่ะ อื
โอ้โห
นะครับหรือไม่เช่นนั้นก็ไปสู่ต่อมน้ำมัน
ม
ค่ะ
หรือต่อมต่างๆเพราะว่า
ดูกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปอีก
มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตทีเดียวนะครับ
เรื่องใหญ่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางกายภาพเราก็ต้องดูแลรักษาให้ดีทานอาหารให้ครบหมู่ดูแลความสะอาด
ค่ะ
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 นะครับแล้วก็เข้าใจตามสภาพเส้นผมตามความเป็นจริงด้วย
ค่ะแล้ว เออแต่พูดถึงพอรากผมไปแล้วเส้นผมกันบ้าง
ค่ะ เส้นผมล่ะ
แน่นอน
วิธีการดูแลค่ะ
การดูแลเส้นผม
เส้นผมเนี่ยเราทุกคนก็อยากให้ดูผมสลวยใช่ไหมครับเหมือนกับที่รูปแรกใช่ไหม
เส้นผมอืม สวยงามเงางามเหมือนรูปเมื่อกี้เลย
ค่ะ
รู้สึก
ค่ะ
ค่ะ
เงาแล้วก็เกล็ดผมนี่เร
มีน้ำหนัก
ียงกันใช่ไหม
อืม
เรียงกันเพราะฉะนั้นสองเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องดูแลโดยว่าหนึ่งเราจะใช้แชมพูที่อ่อนโยน
เลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับเส้นผมอ่
ถูกต้องอ
โอ้
า
ย่างเอ็กซ์เพอร์โตแชมพูของเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราสร้างขึ้นมา เพื่อ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็อ่อนโยนด้วย
เพื่อดูแลโดยเฉพาะ อืมค่ะ
ค่ะ
นะฮะการแพ้การอะไรต่ออะไรเหล่านี้เนี่ย ก็จะไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บำรุงเส้นผมในขณะที่สระผมด้วยก็จะบำรุงเส้นผมไป
ไปด้วย
อ
ด้วยใช่
ค่ะ
ืม
สระได้ทุกวัน
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นะครับแล้วมีพวกสารที่เป็นสารบำรุงต่างๆนานาซึ่งมาจากสมุนไพรจาก
ค่ะ
อืม
ธรรมชาตินะครับให้ความเงางามกับเส้นผมนะครับมาจากสารสกัดจากไม้ไผ่
ค่ะ อืม อืม
อย่างนี้อ๋อก็มี
โอ้
ค่ะก็คือถ้า
นะครับ
ที่เป็นธรรมชาติอืม
เกิดพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น2 อย่างน้องมิ้นอาจารย์คะ
อืม
คือดูแลภายในคือดูแลรากผมแล้วก็ดูแลภายนอกคือดูแลเรือนผมหรือว่าลำผมเนี่ยแหละ
อาหารเนาะ อืม
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับแต่อย่าลืมนะว่าเส้นผมที่ออกมาจากหนังศีรษะแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเราเซลล์ที่เก่า
อ
ถูกไหมมันเป็นื
ค่ะ
ม
เซลล์เก่าที่ถูกเซลล์ใหม่ผลักขึ้นมาเพราะฉะนั้นอะไรที่เก่า มันก็จะเสื่อมสลายไปโดยเร็ว
อ๋อ
อื้อหือ
จริงไหมคะ
จริงค่ะ
จริงเออ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำไมเราต้องบำรุงเรือนผมล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเซลล์เนี่ยมันเริ่มเสื่อมสลายเพราะ
อ
อืม
ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะใช้แชมพูก็ดีครีมนวดก็ดี
ื ม ครีมหมัก
ครีมหมักซึ่งของเอ็กซ์เพรสโตของเราเราก็พัฒนาสินค้าขึ้นมาเหล่านี้
ค่ะ
อืม
เนี่ย ตอบสนองความต้องการหรือสิ่งที่
ทุกอย่าง
ครบถ้วน
เส้นผมต้องการเนี่ย
ค่ะ
อย่างดีทีเดียว
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะสักครู่เดียว
ครับ
ค่ะ
ค่ะ